น้องชายและเมียของน้องชายนั้น ไม่ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาล แต่พวกเขากลับรักษาตัวอยู่ที่บ้าน โดยการซื้อเกลือแร่มากิน และไม่นานมากนัก สองผัวเมียสายแงนก็ช็อกเพราะร่างกายขาดน้ำอย่างรุนแรง ถึงเวลานั้นก็พาไปโรงพยาบาลไม่ทันซะแล้ว ทั้งคู่ต้องโดนหามขึ้นเมรุอย่างเดียว แน่นอนว่าแม้น้องชายและน้องสะใภ้จะเพิ่งตายไป ไอ้ตุ๋ยก็ยังเข็นรถขายโรตีไปขายโรตีดิบตามปกติ ซึ่งมันก็เข็นไปจอดข้างๆรถบังคมเหมือนอย่างเมื่อวาน แต่ในวันนี้กลับมีคนมาดักรอไอ้ตุ๋ยอยู่แล้ว ซึ่งนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะมีคนไปแจ้งความเอาไว้ว่า เมื่อวาน ผู้คนและเด็กน้อยที่ได้กินโรตีดิบฝีมือของไอ้ตุ๋ยนั้น ต่างก็พากันท้องเสียท้องร่วง ขี้แตกขี้แตนกัน จนต้องเข้าพักรักษาตัวกันที่โรงพยาบาลหลายต่อหลายคน